หลังมันจะแน่น ว่ายายบ่น เอามามามาลูก
เดี๋ยวคันอยู่ยายเดี๋ยวที่รอเดี๋ยว ขอเกาก่อน เฮ้ยน้อยอาบน้ำไงวะ
เออเอออาบน้ำ
นี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเพิ่งอาบน้ำเสร็จลงมาลุยที่ดินอย่างนี้นะ
เออก็นอนกันดิ
ดีมากไอหมาอ้วนอ้วน
เอ้ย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 เดี๋ยวยายลงมันเทที่เท
ยายจะล้มแล้ว มาครับ
จ้าเอ๋ ลูกจ๋ารอรอรอไม่ยอมอารมณ์
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาโดดโดดนี่พี่ควิดไหวไหมพี่ควิดไหม
เออ
เฮ้
เอาพี่ไหวเอาโห่
นี
แม่ฟิกก็ไหวเว้ย
นี่ครับ คุณยาย อยากให้หลานมีที่วิ่งเล่นก็เลยไปซื้อที่มาใหม่แปลงหนึ่งครับ นี่ถมเสร็จแล้วครับ ถมเสร็จแล้วมีที่กว้างๆให้หมาวิ่ง ก็เลยประเดิมด้วยการปลูกต้นไม้
เร็ว
ปลูกต้นไม้
เยอะๆลูกหลานเยอะๆเต็ม
ปลูกต้นไม้ แหมประเดิมด้วยกันไปฉี่เลยนะมี ฮะพี่ไม่เอา ชิงช่องเลยนะประเดิมเลยนะ
อ้าว
ไปดูที่ไปดูที่ ที่ของหนูที่ของหนู ที่ของหนูรดน้ำต้นไม้ก่อนเลย พี่ควิด พี่ควิด
ต้น พอ
ควิดเอ้ย มะขวิด เอาน้ำนี่พี่ควิดนี่เอาน้ำไปให้ยายรดน้ำต้นไม้อ่ะ เอาไปให้ยายเร็วเอาเมียวก็ได้เมียวก็ได้ไปให้ยายรดน้ำต้นไม้ไป ยายอยู่นี่ยายอยู่ไหน ยายแม่เรียก
นี่ลูกลูกจ๋า ให้ยายให้ยายให้ยาย
รดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้
เออขอบใจลูกขอบใจเดี๋ยวยายรดน้ำก่อน
โอ้ ย
ยายรดน้ำดูคอยก่อน ขึ้นได้ขึ้นได้
พี่ควิด พี่ควิดพี่ควิดมาแล้วนี่ มะขวิดเอาไปให้ยายรดน้ำต้นไม้เร็วเร็ว เร็ว เอาไปฮึบไปให้ยายรดน้ำไป
ยายให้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 ยายค่ะ
ให้ยาย
ให้ยายค่ะอย่าทะเลทลายค่ะ
แม่นู่นยายอยู่ไหน
พี่ควีดนี่ยายอยู่นี่
ไปหายายนู่น
มันเห็นอ้าวมานี่มา เร็ว
รู้มันลีลารู้มันลีลา
มันลีลา
ลีลา
อ้าวอ้าว
ต้นไม้คุณยาย
ขึ้นได้โตไวๆ
ต้นแรกครับ นี่ต้นแรกมาแล้วครับ นี่ครับ
พี่จะทำไงพี่จะลดนะ
ขอชมที่ใหม่สนามวิ่งเล่นของหนู พี่อ้วน
ได้เขาพูดไปยังไง
เออนะ
ง่วงเหรอ
ไปเอาไอ้นั่นในรถมาเลขเด็ดเลขเด็ด
ง่วง
เอามาใครก็ได้ไปหยิบมา
เอาได้ยัง
ที่ลุงจ๋าขับ
เอาสิอ่ะยกไหวก็เอาดิ
มะม่วงฝั่งนี้ดีไหม ยายนี่แหละตัดสินใจเดียว
เอามาเอามา
มะม่วงฝั่งนี้
เอาตัวเลขมา ฉลองที่ดินใหม่ขอเลขปังๆกันได้มีตังค์ปลูกบ้านพี่ควิด พี่ควิด ป๋าซื้อที่มาเนี่ย ป๋าซื้อที่มาตังค์ปลูกบ้านยังไม่มีอ่ะขอพี่ควิดได้ไหมลูกได้ป่ะ
ลิ้นตะวันออก
ได้ป่ะ เอานะนี่ เร็วไปเอามาเร็วเอามาเร็วเร็วพี่ควิดเร็ว
เอาปังๆนะ
พี่ควิด เอาปังๆเร็วเร็ว
เอาถูกเร็วยายขอด้วยเอาเร็ว
พี่ควิด เร็วขอมาเร็วขอมาขอ
มายายถูกด้วย ขอ
เออ
เอาเลขปังๆเลยนะ
เฮ้ย เอาเลขปังๆเร็วลุ้นนานจังเว้ยเฮ้ยวันนี้พี่ควิด
ขอหน่อย
ก็ดูดิบ้านเราอะ
ขอหน่อย
เอามาหน่อยเอามาหน่อยไม่ให้เหรอ
ตะวันออกบ้านเราใช่ไหม
ให้หน่อยไหมให้หน่อยไหมโอ้โห นี่ ครับ นี่ครับ
เอาไปกันยาย
ฉลองที่ดินใหม่ให้2มา1ตัวครับแล้วก็ตัวเดียวแล้วก็ไม่ให้อะไรเลย
สอง
หมายเลขที่ดิน
27
แปลงนี้หมายเลข626ครับ
อ้าว เลขดัง
เลขดังเลย
เลขดัง
นี่
อันครับ
ได้แล้วครับเลข2ครับเลข2
อันครับ
เรียกไป27นะครับ
จะแม่ให้2ครับ ครับขอบคุณครับเลขเด็ดๆนะครับ ถูกปังๆรางวัลที่1นะครับปลูกบ้านสระว่ายน้ำด้วย
ขนุนอยู่ทิศเหนือ
ยายชอบไหมที่แปลงนี้
ขนุนอยู่ทิศเหนือ บ้าน
ฮะคุณยาย
จ๋า
ชอบไหมแปลงเนี้ย
ชอบค่ะชอบมาก
ใครเป็นคนหาตังค์ซื้อ
มะขวิดค่ะ
มาคุยหาตังค์ให้ยายซื้อนี่ครับ
มะขวิดค่ะที่ของมะขวิดค่ะ
นี่ ที่ของมะขวิด
ที่ของมะขวิดนะลูกนะ
แอะ
ที่ของมะขวิด